สวัสดีค่ะร้านเจ้โหดการเกษตรค่ะวันนี้มาแนะนำขาสปริงเกอร์นะคะรุ่นใหม่เป็น พี วี ซี นะคะสองนิ้วยกได้นะคะ สูงเมตรห้าสิบถ้าเราอยากปรับลงก็ลงได้นะคะตัวนี้ก็จะมีเป็นสมอบกนะคะอ่าสามขาตั้งแล้วเป็นสมอบกในตัวแล้วก็ปักลงดินเหยียบลงนะคะนี่พอปรับลงมาปึ๊บอันนี้ปรับลงได้อีกไหมอ่าสมมติว่าปรับต่ำสุดนะคะนี่ค่ะก็อยู่ประมาณแปดสิบเซนนะคะสามารถ
นะครับ
ใช้กับหัวสปริงเกอร์ได้หลากหลายนะคะ อันที่เช่นตัวนี้เป็นเกลียวนอกหกหุนนะคะเกลียวนอกหกหุนเราก็ใช้กับหัว งูเห่านะคะไซส์หกหุนนะคะอ่าหมุนเข้าไปแค่นี้นะคะนี่คือไซส์หกหุนนะคะอ่าหกหุนจะเป็นเกลียวนอกนะคะตัวต่อไปจะเป็นหัวสปริงเกอร์อ่าตัวนี้จะพิเศษมีทั้งสี่หุนและหกหุนนะคะเราก็ใช้เกลียวนอก หมุนเข้ากับเกลียวในของสปริงเกอร์หกหุนนะคะก็หมุนเข้าไปก็เปิดน้ำใส่ อ่ายิงรดน้ำผัก สวนผลไม้นะตัวนี้อย่างตัวนี้เป็นหัวอ่าสปริงเกอร์สามร้อยหกสิบองศาก็หมุนได้นะคะ นี่ได้หลากหลายนะคะตัวนี้จะเป็นเกลียวนอกหกหุนนะคะสามารถใส่ได้หลากหลายถ้าเกลียวในสปริงเกอร์ของเราเป็นเกลียวในหกหุนคือหมุนเข้าได้ทุกตัวนะคะนี่ค่ะ กดเสร็จเลย ค่ะต่อไปนะคะขาตั้งสปริงเกอร์ของเราก็จะเป็นเกลียวเกลียวด้านในเนี่ยจะเป็นสี่หุนนะคะสามารถใช้ทั้งข้างนอกเกลียวนอกหกหุนหรือเกลียวในสี่หุนได้นะคะอ่าคุ้มสุดคุ้มค่ะดังเช่นตัวสี่อ่าอะไรวะหัวสปริงเกอร์
สปริงเกอร์ ง
งูเห่าตัวนี้นะคะ
งอน้อย
ไซส์เล็กมันจะเป็นเกลียวในสี่หุนนะคะเกลียวในสี่หุนนี่เราจะมาใช้ใช้ไม่ได้นะคะเราก็ต้องเอาข้อต่อเกลียวนอก สองทางนะคะของสี่หุนหมุนเข้าไปแบบนี้ อ่าแล้วก็เอาเกลียวใน สปริงเกอร์ไซส์สี่นิ้วนะคะเอ้ยสี่หุนนะคะหมุนเข้าไปก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะนี่ค่ะ อ่าพอเราใช้เกลียวในแบบนี้นะคะสปริงเกอร์ ไซส์นี้นะคะสิบบาทมันจะมีทั้งเกลียวในหกหุนและสี่หุนนะคะเราก็ใช้ หมุนเข้าไปแบบนี้ได้เช่นกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หรือ ตัวอื่นนะคะก็ใช้ร่วมกันได้เพราะว่าสี่หุนน่ะมันไม่มีเกลียวในนะคะ เราต้อง เอามา adapt อย่างนี้เอาข้อต่อ พี วี ซี เกลียวนอกสองทางมาใส่แบบนี้นะคะถ้าใครเป็นสี่หุนตัวอย่างเฉยๆค่ะอ่าก็เสร็จเรียบร้อยแต่ถ้าหัวสปริงเกอร์ใครเป็นหกหุนอยู่แล้วเราก็ใช้แบบนี้เลยได้เลยนะคะไม่ต้องใช้ตัวเสริม อ่า สำหรับออกก๊อกประปาบ้านหรือปั๊มใครไม่ใหญ่ไซส์หกหุนหนึ่งนิ้วอย่างเงี้ยรถ ก็ต่อสายยางเข้าทางนี้ได้เลยนะคะและพิเศษสุดของเราสามารถถอดตัวนี้ออกได้ ถ้าใครจะใช้พร้อมกันสองตัวนะคะถอดตัวนี้แล้วก็ต่อสาย อ่าสายน้ำเชื่อม สายน้ำเข้าทางนี้แล้วก็ต่ออีกสายไปอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นสายเชื่อมระหว่างอ่าสายต่อสายอย่างนั้นเถอะโดยที่ว่าเราไม่ต้องใช้ข้อต่ออะไรเสริมนะคะและถ้าใครอยากจะได้ไวนะคะแนะนำตัวนี้ข้อต่อสวมเร็วนะคะของทากาล่า อ่า พอเราต่อสายยางแบบตัวอย่างนะคะปึ๊บแล้วเราก็มาเสียบทางนี้ได้เลย ไม่ถนัดนะคะ อ่า เราก็ปลดดึงนิดนึงนะคะ ดึงแบบนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย ปลดออก อ่าดูใหม่ นี่นะคะ ข้อต่อสวมเร็ว เราก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บเข้าไปได้เลย เวลาจะถอดเลิกใช้งาน เราก็ลูดออกมา แล้วก็ดึงออกมาได้เลย นี่ค่ะ ข้อต่อสวมเร็ว ของทาคาร่า หรือใครสนใจหัวสปริงเกอร์ ขาสปริงเกอร์ กดสั่งในระบบ
สีฟ้าสีส้มได้นะคะ หรือติดต่อหน้าเพจหน้าไลน์นะคะ ติดต่อโดยตรงเพจร้านเจ้โหดการเกษตร โลโก้ด้านบน เบอร์โทรมีที่โลโก้นะคะ ใครสนใจเฉพาะหัวเฉพาะฟรียอย เฉพาะขาหรือครบเซ็ตถามได้ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ดูจนจบจ้ะ ชอบกดไลค์อยากได้ให้โทรมาสั่งซื้อ สามร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มสุดคุ้ม ขาตั้ง พี วี ซี สีขาว สี่หุนหกหุนได้สะดวกสบายมากกว่าเดิม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ ไลน์ ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดโมงเช้าถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นอกเวลาทำงานหรือวันหยุด งดรับสายงดตอบไลน์ ปิดเสียงไว้วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ